เอ้ากดนั่นคือเริ่มแล้ว
เอ้าเหรอ
โอ้โห
ก็กดสีแดงน่ะ
ยังไม่เริ่มโอ้โห
ขึ้นรถมาแล้ว
อืม แอดสายบุญมาปล่อยปลานะครับแฟนเพจทั้งหลายของแอดสายบุญ วันนี้มาปล่อยปลาแถวๆราชมงคลคลองหกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะเอาปลาไปปล่อยละ เออ ขอให้ปลาไหลไปสู่ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ขอให้ปลาหลุดโชคดีขอให้โชคดีโชคดีโชคดี วันนี้ไม่ค่อยมีปลาตกชวาเท่าไหร่ มาปล่อยปลาทุกวันเสาร์นะครับวันเสาร์อาทิตย์มาปล่อยปลา วันนี้คลองสะอาดหน่อย เดี๋ยวจะไปวัดต่อวันนี้ก็มาปล่อยปลาก่อน เอาติดตามแอดสายบุญที่ YouTube ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยและฝากติดตาม ที่ช่อง อ่า Facebook ช่องแอดสายบุญด้วยครับ คลองสวยวันนี้ถ่ายคลองเยอะนะ บรรยากาศดีอากาศดีด้วยวันนี้ ไม่ค่อยร้อน แต่ที่สายอาจจะร้อนก็ได้ครับ วันนี้ไปซื้อปลาจากตลาดสดมาปล่อย ขอให้โชคดีอ่ะอืม ขอให้ทุกท่านที่ดู คลิปนี้โชคดีด้วยกันนะครับ ขอให้มีความสุขโชคดีแฟนเพจและสายบุญทุกทุกท่านทุกทุกท่านนะครับ ขอให้ผู้ที่ติดตามแอดสายบุญโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ตลอดไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ เดี๋ยวจะสายแล้วเดี๋ยวจะไปวัดต่อ ไปทำสังฆทานนะครับ แอดสายบุญก็ต้องทำบุญทำทานไปตามเรื่องนะครับ ผมจะชมชมวิวคลองหกไปก่อนธัญบุรีคลองหก แถวราชมงคลครับราชมงคลอยู่ตรงนู้น อ้าว